ช่องว่างด้วย แล้วแต่ละคลาสเนี่ยมันจะมีชื่อครูผู้สอนใช่ไหม ครูคนหนึ่งคลาสหนึ่งอาจจะมีครูที่สามารถสอนวิชานี้ได้สักสองสามคนคือครูคนที่หนึ่ง อาจจะแทนหมายเลขครูเป็น ID ครูอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ teacher 1 teacher 2 แล้วก็ teacher 5 อย่างเงี้ย วิชาที่7อาจจะมี
โอ้
teacher 1 คนเดียวที่สอนได้ เออ ทีนี้เราเวลาเราเอามาเรียงเนี่ย C1 ถึง C7 เนี่ย มันอาจจะเอามาใส่ในช่องตารางตรงนี้ เออ แล้วครูแต่ละคนเนี่ย teacher เนี่ย มี teacher หนึ่งเนี่ย มันมีเวลาของมันว่าสามารถสอนเวลานี้ได้ นอกนั้นเขาไม่เอา เออ อาจจะเป็นจันทร์เช้า อังคารเช้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่
นี่คือ
ก็แสดงว่าในส่วนนี้คือส่วนที่เราต้องใส่ input เข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ตรงเนี้ยเราใส่ input เข้าไป เออ แล้วถ้าอันเนี้ยครูก็ไปดูไอ้ที่นักเรียนบอกอ่ะ เดี๋ยวจะโชว์โค้ดให้ดู input มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนั้น ในแต่ละคนเนี่ยก็จะมี prefer วันของตัวเอง อย่างเช่นครูคนที่สองอาจจะเป็นชื่อครูของครูเสิร์ชก็ได้แต่เราใส่หมายเลขครูเสิร์ชว่าเป็น teacher 2 ก็ได้ เราไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อจริง
ครับ
เวลาที่ครูเสิร์ชเขา prefer ก็อาจจะเป็นวันพุธ
ก็เป็นตัวย่อ
เช้า วันศุกร์บ่าย อย่างเงี้ย เออ แล้วอาจจะมีครูสัก7คนอย่างเงี้ยใน department แล้วเวลาเราเรียงเราก็ต้องเอาคลาสพวกเนี้ยมาใส่เวลาตรงนี้ หน้าตาของโครโมโซมมันจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาของโครโมโซมก็จะเป็น อาจจะแบ่งเป็น10ล็อกเลย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เรียงกันตามวันเลย สมมุติมีวิชาอยู่7วิชานะ พวกสายส่งพวกDSP อะไรพวกเนี้ยเราจะใช้โค้ดรหัสวิชาพวกนี้ลงไป อาจจะเป็น EE อะไรก็ได้พิมพ์เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เนี่ยนี่คือ1โครโมโซม
ๆอาจจะก๊อปมาเลยก็ได้ครับ
โครโมโซม number one เนี่ย มันก็จะมีเวลาของมันสมมติเรารู้ในใจแล้วว่าตรงเนี้ยวันจันทร์วันอังคารเช้าบ่ายอย่างเงี้ย พอนึกภาพนะ แล้วเราก็จับวิชาพวกนี้ใส่เข้าไปขั้นแรกเรา random ก่อน C1 C7 C3 อาจจะเช้าวันอังคารว่างเนี้ย
ครับ
C4 มีอะไรอีกอะ C6
อย่างนี้ผมน่าจะกำหนดตัวแปรเป็น C8
พุทธครูไม่ได้ใส่เลยครับ
ว่า C8 แล้วก็กำหนดว่า
อะไรนะ
C8 มันไม่สามารถC8 สามารถเบิ้ลได้เพราะว่ามันเป็นวันว่างครับกำหนด C8 เป็นวันเป็นคาบว่างไปเลย กำหนดเพิ่มมาอีกตัวเป็น C8 ไปเลย
เออไม่ใช่ C เนี่ยหมายถึง classroom นะ แต่ส่วนไอ้ slot เนี่ย
ไม่ผมเข้าใจครับแต่สมมุติว่า ถ้ามันไม่มีอะไรใส่ในสล็อตมันจะไม่ error เหรอครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ผมก็เลยกำหนดว่า C8 เป็นคาบว่างนะครับแล้วให้ C8 มันสามารถเบิ้ลได้
C8 ว่างก็ได้ C8 ว่าง
ที่เหลือต้อง C8 ใช่ไหมครับ
งั้นเอาจริงๆนะถ้ามันสมมติเรามี7ใช่ไหมแล้วคาบทั้งหมดมี10ใช่ไหมเราอาจจะ C9 C10 ไปเลยก็ได้เป็นคาบว่างเพราะว่ากันอย่าเบิ้ลเพราะว่ามันเขียนโปรแกรมยาก
อ๋อ บัส อ่าใช่ครับเข้าใจครับ
เออ เป็นคาบว่างไปเลยเออก็ได้ถูกต้องแล้วก็ใส่
นึก ว่าจะให้ advance ครับ C8 ตัวเดียว
ครับแล้วกรณี
เดี๋ยวเขียนโปรแกรมเดี๋ยวเขียนโปรแกรมเดี๋ยวมันมั่วเออ
ใช่ ผมก็เลยคิดว่ามันจะ error ครับถ้ามันปล่อยว่างผมว่าไม่
error ชัวร์ถูกต้องดีมากดีมากที่คิดถึงจุดนี้ก่อนอันนี้อาจ
น่าออก
C5 หายครับ
จะเป็น C10
C5 หายครับ
C5 ตรงนี้แล้วกันgeneration ที่หนึ่งนักเรียนสร้างขึ้นมาแล้วขั้นแรกนักเรียนทำอย่างเงี้ยได้ไหมเนี่ย
ไม่
ทำเป็น string อย่างเงี้ย
เข้าใจครับ
แล้วตัวที่สองอ่ะนักเรียนก็ทำมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวแรกเออ ปาปาปาเนี่ยทำมาเนี่ย population แรกล่ะ100ตัวเขียนโปรแกรมมันไม่นานหรอก เนี่ยปึ๊บเนี่ย ใช่ไหม เกิดเวลาใส่ไงเกิดจากการ random เราอาจจะสร้างตัว random แล้วก็ชี้ลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ลงเสร็จแล้วเนี่ย random อย่างเดียวไม่พอในแต่ละ classroom เนี่ย มันเลือกอาจารย์ได้ด้วย เอออาจจะเป็น C1 แล้วมันแฝงไว้ด้วยอาจารย์คนที่หนึ่งไอ้ตรงนี้ C1 มันอาจจะใช้อาจารย์คนที่สองเงี้ย คือเรา random มาก่อนแล้วเลือก เราเอาคลาสมาลงเวลาใช่ไหมลงเวลาเสร็จแล้วก็เลือกอาจารย์ อันนี้คือเรา random ขึ้นมาก่อนเลย เรายังไม่ต้องสนใจว่ามันถูกมันผิดนะ แล้วสมมุติเราสร้างครบ100ตัวเนี่ย เรามาดูตัวแต่ละตัวดูว่ามันมีอาจารย์คนไหน ที่ สอนในวันที่ในเวลาที่ตัวเองไม่ต้องการบ้าง สมมุติว่า teacher หนึ่งเนี่ย teacher หนึ่งจันทร์เช้ามันโดนไม่เป็นไร เออสมมุติว่าteacher สองอ่ะขอครูขอแก้ตัวนี้เป็นส่วน teacher สองเนี่ย มาสอนจันทร์บ่ายไงซึ่งเวลามันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมเขาต้องการสอนพุธเช้า กับศุกร์บ่าย ตรงนี้ก็ถือเป็น error หนึ่งตัวละ เราต้องหา error ครบทุกดูว่ามันมีกี่ error แล้ว fitness ของมันเนี่ยก็คือค่า error คือค่า conflict ค่าที่มันไม่ตรงกับ ความต้องการอ่ะ แล้วเราก็มาเรียงใหม่ว่าเอาตัวที่ conflict น้อยสุดมาไว้ข้างบน แล้วจับมันมา cross over มาผสมพันธุ์กัน เออเชื่อหรือไม่ว่าวิธีนี้มันจะสุดท้ายมันจะนำมาซึ่ง ตารางสอนที่ใช้การได้
ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด <chuckles> ครับ
เออมันจะนำไปสู่คำตอบที่ดีที่สุด อาจจะ
ครับ
generation ที่10เอออาจจะต้อง cross over กัน10 generation แล้วก็เรียงเนี่ย วิธีนี้มันกินเวลานาน แต่ถ้าเกิดเราอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามี10ตัวละมาเรียงกันอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็10 factorial ละใช่ไหมมันเยอะใช้วิธี brute force ไม่มีทางหาเจอหรอก10 factorial แล้วแต่ละอันเนี่ย แต่ละเคสเนี่ยมีอาจารย์อีก อาจารย์ที่สอนได้อ่ะ3-4คนขึ้นมาละเออ คือถ้าเกิดเรามานั่งเช็คทุกคำตอบเนี่ย พวกวิธีการเวลาทั้งหมดในการคำนวณอ่ะอาจจะไม่จบ แต่ถ้าเกิดวิธีเนี้ย มันจะนำไปซึ่งคำตอบ เราคิดดูว่าตารางสอนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่10คาบใช่ไหมมันจะมีถ้าเกิดเราทำ advance ขึ้นมาอีกอ่ะมันจะมีอะไรที่มันซ้อนอีก อย่างเช่น วอ for 1เนี้ย วอ for 2เนี่ยมันเรียนเวลาเดียวกันได้หรือเปล่า วิชาเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ยังไม่รวมว่า classroom นะ สมมุติว่ามีห้องมี room 3อัน แต่ส่วนใหญ่ห้องที่เรามีเนี่ย มันจุนักเรียนได้ครบอยู่แล้ว มันว่างอยู่แล้ว เออ
ผมก็ว่าจะไม่ทำ
ในหนึ่งคลาสเนี่ย
room ครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้
เออ แต่ทำทิ้งไว้หน่อยก็ดี เพราะ room อ่ะ
อ่ะโอเคครับ
ให้ room อ่ะ มัน available ไง สมมติว่า ห้องเรียนอ่ะ มันจุคนได้40คน30คนนะ แต่นักเรียนห้องหนึ่งมันมี26คน ยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วใช่ไหม เราทำโจทย์ตรงนี้ทิ้งไว้เฉยๆก็ได้
ครับ
ไม่ต้อง ยังไงมันก็ผ่านอ่ะ เออ แต่ข้อเสียของการที่ใส่ตัวแปรที่มันไม่ได้มีผลน่ะลงไปก็คือ เวลามันความน่าจะเป็นในการ random มันจะสูง มันจะเยอะแล้วโอกาสที่จะเจอคำตอบมันจะช้าลง แต่ถ้าเกิดเขียนเผื่อเอาไว้ในกรณีที่เราพัฒนาอันนี้ขึ้นไป
ใช่
เออ พอนึกภาพออกไหมขั้นแรกเนี่ยนักเรียน generate random generate มาให้ได้ก่อนอย่างเช่นอย่างสมมติว่านักเรียนได้ตารางนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
C1 เนี่ยอาจารย์ผู้สอนเป็นใคร เรียนห้องอะไร R ห้องหนึ่งห้องอะไรเงี้ยก็บอกไปปึ๊บ C1 ดูซิว่าไอ C1 เนี่ย นักเรียนเรียนกี่คน วอฟอหนึ่งก็25คน แล้ว room หนึ่งมันจุได้30คนมันโอเคไหมอะไรเงี้ย คือวิธีหา conflict ก็คือ conflict ก็คือเวลาอาจารย์ เวลาการสอน เวลาสอนอาจารย์เนี่ย ของครูเนี่ย จะต้อง ไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่กระทบกัน ไม่ขัดแย้ง ไม่ขัดแย้ง เออ ไม่ขัดแย้ง แล้วก็ห้องเรียนก็คือ room เนี่ย รองรับนักเรียนได้ แล้วก็อะไรกัน มันมีเวลา เออ แต่จริงๆการเลือกลงตรงนี้มันเป็นการเลือกเวลาแล้วอะ อืม อ่ะครูไม่รู้ว่าครูอธิบาย
จริงๆมันไม่น่ามีผลครับ
ได้ดีหรือเปล่านะครู
ห้อง ห้องของเราไม่มีผลครับห้องเรียน จำนวนแล้วก็เวลาไม่มีผลเลย
เออ มันเกิน เออมันไม่มีผลแต่ก็ไม่หมายถึงว่าใส่ทิ้งไว้ก่อนก็ได้คือ มันจะผ่านหมดทุกเคสอยู่แล้วกรณีนี้
ครับ
เออ อย่างเงี้ยมันก็มันอย่างเงี้ยมันยังดูง่ายนะเพราะว่ามัน
งั้น งั้นผมก็เปลี่ยนเอาเป็นห้องเรียนมัน random ไปเลย random ห้องเรียนไปเลยกันครับ
เออ อ๋อ อ๋อจริงๆมัน จริงๆอ่ะการจัดตารางสอนอ่ะสมมติไอ้นี่มันของชั้นสี่ปีสี่ใช่ไหม แล้วปีสามอ่ะ
ครับ
สมมติปีสี่กับปีสามเป็นคลาสที่เรียนแล้วมันดันมาลงห้องเดียวกันเนี่ยเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็คือ conflict ใช่ป่ะ
ค่ะใช่ใช่ครับ
เออคือ
อย่าง
แต่ตอนเนี้ยครูนั่นครู
นี้ตารางก็ค่าชั้นปีเลยนะครับ
อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายคือขั้นแรกนะ
ผมตายครับ
เอาที่เราสามารถเรียนจบโรงเรียนในเรือนี้ได้นะเอาแค่ชั้นปีเดียวก่อน
ครับ
โชว์ให้ดูว่าอย่างน้อยอ่ะเวลาของอาจารย์ก็ไม่
ครับใช่ครับ
conflict เออ แต่เราสามารถเผื่อใจ
เพราะไม่งั้น เพราะไม่งั้น C น่าจะเยอะครับ teacher น่าจะเยอะขึ้นเลยคลาสก็เยอะนะ
ใช่ใช่ ก็เห็นไหมว่า อันนี้คือการจำลอง problem ว่าโอเค problem เล็กๆเนี่ยมันง่ายต่อการอธิบาย เออแต่เวลาไปจัดจริงเนี่ยมันมี5ชั้นปี
ครับ
คุณไม่มีทางจะ ใช้คนทำได้ manual ได้ ถ้าเกิดเอานี่มาช่วยคิดเนี่ย โอกาสที่มันจะสำเร็จมันมีสูงกว่า
ก็ มีประโยชน์ ก็
อืม
ก็จะเป็นการเอาไปใช้พูดในการต่อยอดครับ
genetic เอา เออ genetic algorithm มีประโยชน์ตรงที่ว่าหาคำตอบที่ดูท่าทางไม่มีทางหาได้ เออ หรือว่าใช้เวลา infinite ในการหา เออ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายอันนึง เพราะว่าถ้านักเรียนไปทำ research มาบ้างเนี่ย มันจะมีโจทย์ที่เรียกว่า traveling salesman เคยได้ยินป่ะ
ยังครับ
ยังเหรอ
ยังนะครับ
อันนี้เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะ popular มาก เซลแมนก็คือเซลล์ขายของ มีโจทย์ว่าอเมริกามี 52 รัฐ ให้เซลแมนนะเริ่มจากรัฐใดรัฐหนึ่ง แล้วก็เดินทางไปขายของ ที่รัฐต่างๆ ข้างๆกันเนี่ยให้ครบ 52 รัฐ โดยที่มีระยะเวลาเดินทางสั้นที่สุด สมมุติว่ารัฐเอาง่ายๆก่อนเพื่อง่ายต่อการเขียน รัฐมีทั้งหมด 10 รัฐแล้วกัน รัฐที่หนึ่ง
โอ้ครับ อารมณ์เหมือน แม่ใช้ไปจ่ายตลาดแล้วแต่ละร้าน อะไรอย่างเงี้ยในตลาดหรือเปล่า
เออ อย่างนี้ก็ใช่ 4 6 ห้าเอาหกรัฐพอครูขี้เกียจวาด เอาสามอยู่นี่ แล้วนักเรียนเริ่มต้นที่จุดไหนก็ได้ มันก็จะเป็นสมมติว่าครูเริ่ม ที่รัฐที่ห้าแล้วกัน แล้ว ครูเดินไปที่รัฐที่สามระยะทางมันก็รู้ใช่ไหมห้าสามไปห้าเราคำนวณได้ เสร็จแล้วก็สามไปสอง สองไปหกหกไปหนึ่งหกไปสี่
มันก็จะเป็น sequence ของรัฐห้าที่มีระยะจากห้าไปทุกๆรัฐครับมันก็จะมี sequence ขึ้นมาว่าเท่าไหร่บ้าง
ใช่ ใช่ เออใช่ไอระยะตรงเนี้ยเราสามารถคำนวณได้ เวลาทำใน
จริงๆมันต้องมีทุกระยะของแต่ละรัฐถึงทุกรัฐนะใช่ไหม
ใช่ใช่ อย่าง เงี้ยอย่างกรณีเนี้ยเราจะเขียนโครโมโซมว่าห้า สามแล้วก็สอง แล้วก็หก แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งสี่
แล้วก็สี่แล้วก็กลับไปไม่ต้องเขียนห้าก็ได้เราไม่ได้หาดีกว่าแล้ว ฟิตเนสของเราเนี่ยก็คำนวณระยะทางห้าไปสามสามไปสองสองไปหกหกไปหนึ่งหนึ่งไปสี่อย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นคำนวณว่ามันอาจจะ103กิโลเมตรเงี้ย เรานักเรียน random ใหม่อาจจะหกบลาบลาบลาออกมา มันอาจจะได้100กิโลเมตรเงี้ย ถามว่ามันดูโง่ๆนะโจทย์นี้แต่ลองคิดดูซะว่ามันมีสัก50รัฐเนี่ย เออนักเรียนจะรู้ได้ไงว่าจะเริ่มตรงไหนแล้ว
เยอะ ต้องโปรแกรม
เออว่าไปยังไง50รัฐเนี่ยการ52 factorial นี่มันเท่าไหร่มันมหาศาลมากมันคิดไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วใช้วิธี ใช้ genetic algorithm ตรงนี้ก็เป็นโครโมโซมที่เป็นยีนยีนก็คือ sequence ตรงเนี้ยเราก็สุดท้ายเราก็จับไอตัวที่ดีที่สุดอะมา cross กัน มาสลับยีนกันมันมีวิธีการ cross over สำหรับ traveling salesman problem นะเพราะว่า